ICSI ครั้งเดียวติดในวัย สี่สิบ ปีนะคะ ถ้าย้อนกลับไปเนี่ยแม่กุ้งแต่งงานตอนอายุเท่าไหร่คะ
อ๋อ ยี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้าฮะ
ยี่สิบเก้าค่ะใช่
ทำไมทำไมถึงล่วงเลยมาจนกระทั่งท้องในวัย สี่สิบ
เราไม่เราไม่ได้บำรุงเราเราไม่ได้ศึกษาอะไรเงี้ยเราปล่อยจนถึงอายุสามสิบสี่
อืม โอ
ก็ยังไม่ท้อง
้ ปล่อยท้องธรรมชาติมา
ใช่
ห้าปีมันควรจะติดตั้งแต่ปีแรกเอาจริงๆ
คนต่างทำงาน ก็มีเสียอกเสียใจจนแบบว่าเออไม่ทำแล้วก็หยุด
อืม
อย่าท้อแค่อยากให้เธอเริ่มใหม่ เมื่อสุดท้ายผลลัพธ์นั้นช่างคุ้มค่า ได้เห็นอีกหนึ่งสายตา หนึ่งชีวิตเจ้ามาเป็นดังสายใยเข้ามาเติมเต็มในหัวใจ ฝันอันยิ่งใหญ่ คือความสวยงาม คือความรักแท้ สักวันฉันจะเป็นแม่
สวัสดีค่ะแม่แม่พบกับครูก้อยจาก Baby and Mom นะคะ ยินดีต้อนรับแม่แม่ทุกท่านเข้าสู่รายการสักวันฉันจะเป็นแม่ค่ะ ครูก้อยจัดรายการนี้ขึ้นมานะคะ เพื่อที่จะเป็นพื้นที่ในการแลกเปลี่ยนความรู้และประสบการณ์ของผู้มีบุตรยาก เพราะตัวครูก้อยเองก็มีปัญหาผู้มีบุตรยากค่ะ และให้ความสำคัญในเรื่องของการบำรุงไข่ การเตรียมผนังมดลูก และการปรับสมดุลฮอร์โมน เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมก่อนเข้าสู่กระบวนการทางการแพทย์ และเป็นการเตรียมความพร้อมให้การตั้งครรภ์นั้นสมบูรณ์แข็งแรงที่สุดค่ะรูปแบบในรายการของเราในวันนี้นะคะ เป็นการ StreamYard ค่ะครูก้อยสัมภาษณ์สดนะคะ คุณแม่กุ้งอายุ สี่สิบ ปีค่ะ จากจังหวัดสมุทรปราการนะคะ บอกเลยว่าคุณแม่ท่านนี้ ICSI ครั้งเดียวติดในวัย สี่สิบ ปีนะคะ ตัวอ่อน สอง ตัวจากไข่ สอง ใบปฏิสนธิ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ได้ตัวอ่อนระยะ เดย์ สี่ ใส่รอบสดครั้งเดียวติด ต้องสัมภาษณ์ค่ะ ตอนนี้ครูก้อยอยู่กับแม่กุ้งเรียบร้อยแล้วค่ะ สวัสดีค่ะแม่กุ้ง
สวัสดีค่ะ
ยินดีด้วยนะคะ คือตอนนี้
รู้เวลาปุ๊บเลย
ครูก้อยมองไม่เห็นท้องของคุณแม่
รู้เวลาบ่ายสอง
ยืนให้ดูหน่อยได้ไหมคะ โชว์พุงหน่อยโชว์พุงหน่อย
ได้ได้ได้
โอ้ ท้องโต โชว์ด้านข้างหน่อย
ไหน
ตอนนี้กี่วีคคะแม่เป็น
อ่ายี่สิบห้า
ยี่สิบห้าวีค
ถ้าเท่าวันนี้วัน
โอเค
หกครึ่ง
นะคะ ท้องโตอยู่นะคะ สี่สิบ นี่คือท้องแรกของแม่กุ้ง
ได้ค่ะ
เยี่ยมเลย แต่จริงๆแล้วเนี่ย ต้องบอกว่าเคสของแม่กุ้งเนี่ยไม่ใช่เคสแต่งงานช้านะ
ค่ะ
จริงๆเนี่ยย้อนกลับไปตอนนั้นแม่แต่งงานตอนอายุเท่าไหร่คะ
ตอนตอนแต่งงานอะอายุยี่สิบเก้าค่ะแล้วก็
อืม
มีการคุมกำเนิดหกเดือนเสร็จแล้วเราก็ปล่อยธรรมชาติแต่ประเด็นคือเราไม่เราไม่ได้บำรุงเราเราไม่ได้ศึกษาอะไรเงี้ยเราก็จะไม่ค่อยสนใจที่ว่าเออเดินมาปกติก็คงท้องได้ก็เลยปล่อยจนถึงอายุสามสิบสี่
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ โอ
ก็ยังไม่ท้อง
้ เดี๋ยวนะ
ก็เลย
ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ดสามสิบสองสามสาม
ไปหาคุณหมอ
สามสี่ห้าปี
จ้ะ
ปล่อยท้องธรรมชาติมา
ใช่
ห้าปี
คนทำงาน
ซึ่งตอนนั้นเราไม่เอ๊ะเหรอแม่ ห้า ปีนะ มันควรจะติดตั้งแต่ปีแรกเอาจริงๆผู้หญิงยังไม่ถึง
ตอนนั้นก็
สามสิบ
ทำงาน
คือเราก็ไม่ได้โฟกัสด้วยใช่ไหม
เพลินๆไปก็ไม่ได้ซีเรียส
เราก็ทำงานเพลินๆ เราก็ไม่ได้โฟกัสด้วย ก็คือมาก็มาไม่มาก็ไม่เป็นไรด้วย
ใช่
ถูกไหม
อ่าประมาณนั้นก็คืออายุยังน้อยอยู่ก็เออก็ทำงานไป
ประมาณนั้น อืม พอ ห้า ปีไม่ได้ก็เออเริ่ม
อ่า
เริ่ม เริ่มหาคุณหมอแล้วอืม
เริ่ม ไปปรึกษาคุณหมอก็คือไปตรวจตรวจทุกอย่างตรวจมดลูกตรวจเชื้อตรวจอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็หมอก็เอออายุยังไม่ถึงสามห้าก็
ค่ะ อืม
IUI
ค่ะ
ก็ IUI ไปสามครั้งติดก็คือ้สามเดือนรวดหนึ่งสองสาม
โอ ติดรวดรวดสามเดือนเลยเหรอ?
ก็ไม่ติดหมอก็บอกว่าเอ๊ะมันสามเดือนรวดเลยบำรุงกินบำรุงฉีดบำรุงฉีดไปถึงแล้วก็ฉีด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 
ไม่ แต่ตอนนั้นคือตอนนั้นยังไม่เจอ
สามเดือนไม่ติดก็เลยเออไม่มา
ยังไม่เจอครูก้อยหรือเปล่าคะ?
อ๋อไม่รู้จักค่ะไม่รู้จัก
อ๋อตอนนั้นยังใช่ไหม แล้วก็คือฉีดเชื้อ สาม รอบ อ่ะ โอเค ไม่ติด
ใช่
ยังไงต่อคะ?
ใช่แล้วก็ไม่ติดสามรอบไม่ติดแล้วก็พักไปประมาณสองเดือนสามเดือนประมาณนะคะก็
อืม ค่ะ
ไปเจอเพื่อนอีกเพื่อนก็บอกว่าไปคลินิกนี้สิดีมากอ่าหมอเก่งมากอะไรอย่างนี้ก็ไปอีกก็ไปตรวจอีกก็รื้อใหม่รื้อประวัติใหม่ตรวจใหม่ก็อีกโรงพยาบาลหนึ่งก็อีกสองรอบ
อืม ค่ะ อ่า รวมเป็น IUI ห้า รอบ
IUI ห้าก็มีเสียอกเสียใจจนแบบว่าเออไม่ทำแล้วก็หยุดก็หยุดหยุดหยุดเลยหยุดทุกอย่างจนมาเจอ้เพื่อนปีหกสอง
อืม อืม โอ เดี๋ยวนะ หยุดไปยาวมาก
เลยงานอย่างเดียว
คือแม่หยุดไปเหมือนกะจะไม่เอาแล้วอะ
ใช่ก็จับมือทำงานอย่างเดียวทำงานหาเงินทำธุรกิจสร้างธุรกิจสร้างครอบครัวอยู่สองคน
โห ซึ่งจริงซึ่งจริงๆมันอาจจะมันอาจจะไม่ได้เป็นคนที่แบบมีลูกยากอะไรขนาดนั้น
ประมาณนั้นเลย จนมาเจอเพื่อน
แต่เหมือนกับว่า เรายังไม่ตรงจุดอะ
ใช่
แล้วเราไปทำ ห้ารอบจนเราท้อไปเลย จนกลายเป็นเราแบบเบรกไปเลย
ใช่
เรามาเริ่มใหม่ตอนนั้นอายุเท่าไหร่คะที่เรากะว่าเราเราขออีกสักตั้งนะ
เริ่ม ใหม่ จะสี่สิบ
โอ้
เจอเพื่อนแนะนำเพจก็เลยเข้าไปดูแล้วก็เลยเออมันมีเหตุมีผลนะอะไรอย่างเงี้ยอาจอาจจะเป็นอย่างที่ครูก้อยแนะนำก็ได้ว่าเราต้องบำรุงจากข้างในไม่ใช่ออกกำลังกายอย่างเดียว
<chuckles>
เออเราต้องบำรุงไข่เราต้องบำรุงมดลูกตอนตอนแรกเราก็เข้าใจว่ามีประจำเดือนก็คือปกติสมบูรณ์
อืม อืมอืม
ของเราละอ่าก็คือคนมีประจำเดือนก็คือมีลูกได้เราแค่
อ่าอ่า อ่า
ปกติใช้ชีวิตปกติเหมือนก็คงเหมือนคนทั่วไปที่เขาทำกัน
ค่ะ ค่ะ
จนเข้าไปดูเพจเพื่อนแนะนำที่สำคัญที่เชื่อก็คือเพื่อนเป็นคุณหมอเขาแนะนำเราก็เออเพื่อนมันคงไม่มั่วอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ๋อ คือเพื่อนน่ะ
แล้วเขาทำได้เขาได้
เป็นคุณหมอ แล้วก็ติดตามเพจครูก้อย แล้วก็คุณหมออ่ะก็ทำ ICSI ได้ลูกแฝด
ใช่ แล้วก็เพื่อนกันก็เลยเข้าไปดูก็เลยตัดสินใจซื้อแตกเหมือนทุกสิ่งอย่างคือกินตามเปิดคัมภีร์เลยค่ะ
โอ้
ยี่สิบสี่ชั่วโมงกินอะไรบ้าง
ค่ะ
ตื่นตื่นมาจัดเลยน้ำขวดนึงแล้วก็อ่าน้ำมะกรูดกึบนึง
โอ้โห ค่ะ
ใหม่ น้ำมะกรูดครูก้อย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ผสมน้ำผึ้งชันโรง สัมผัสใหม่ของการบำรุงเพื่อเตรียมตั้งครรภ์
ครูก้อยเลือกให้แล้ว น้ำมะกรูดครูก้อย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ผสมน้ำผึ้งชันโรง ดื่มง่าย เข้มข้น เพื่อคนเตรียมตั้งครรภ์
พอสายสายมากินไข่ต้มกินอะไรเงี้ยโปรตีนอ่ะกินสองซองจริงแต่ว่า
โอ้
จะไม่เป๊ะก็คือบางทีกินบ่ายอะไรเงี้ยจะแล้วแล้วแต่บางที
เวลาไหนก็ได้อืม เดี๋ยวนะคะ
งดกาแฟเด็ดขาดงดหวานเด็ดตามครูก้อยเลยคือหยิบขนมเข้าปากนี่เสียงครูก้อยลอยมา
โอ้โห
กำลังจะเข้าปากอืออืมเสียงครูก้อยลอยมางดหวานงดเย็น
อืม ก็เลยกรึบนึงเบาๆ แล้วก็ที่เหลือบ้วน <laughs> แต่ก็แอบกรึบ <laughs> แซวเล่น แซวเล่น โอเค คราวนี้ครูก้อยถามนิดนึงว่า ณ วันนั้นที่เราคุยกับเพื่อนเราที่เป็นคุณหมอแล้วก็ success แล้วเนี่ย แล้วก็เราก็ตัดสินใจที่จะบำรุงตามคัมภีร์ ตอนนั้นคุณแม่ตั้งใจว่าบำรุงเพื่อไป ICSI หรือว่าบำรุงเพื่อจะลองธรรมชาติ
ICSI เลยค่ะ
อ๋อ ตอนนั้นเพราะเรา สี่สิบนะ
ตามครูก้อยเป๊ะเลยคือ
อืม
ใช่ก็คือหนึ่งอายุแล้วก็สองคือไม่ไม่ธรรมชาติละก็คือไหนๆก็บำรุงมาละกินกินสิ่งละแล้วก็ไปให้หมอช่วยเลยจะได้จบจบแล้วก็ท่องท่องเสมอว่าหมอช่วยเราแค่สี่สิบอีกหกสิบอ่ะอีกหกสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะเราต้องช่วยตัวเอง
ค่ะ อืม ใช่เลย
เพราะว่าถ้าสมมติเราแบบก้าวไปหาหมอหมอช่วยหน่อยสุดท้ายแล้วหมอเขาก็ก็ทำตามขั้นตอนกายเราไม่สมบูรณ์มันก็สูญเปล่าก็เลยกะเลยว่าทีเดียวให้จบเสียเงินแสนทีเดียวให้จบไม่ต้องมาแบบจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บแบบมดลูกไม่แข็งโอ้ยไข่ไม่สมบูรณ์โอ้ยสเปิร์มไม่แข็งแรงอะไรอย่างเงี้ยก็แบบอัดไปเลยเกือบปีเหมือนกันนะคะ
อืม อืม ค่ะ อืม อืม อืม
อัดเต็มที่เลยแล้วก็หยุดทุกอย่างอ่ะเพราะว่าเพราะว่าคิดแล้วว่าถ้ากินตามที่คุณก้อยแนะนำอ่ะเราจะไม่นึกอยากอย่างอื่นเลยเพราะมันอิ่ม
จริงๆ ถ้าสมมติว่าคุณแม่กินแบบ checklist จริงๆอ่ะ แม่จะไม่มีพื้นที่
ใช่
ให้ไปแบบอยากแบบ junk food เอาจริง ทำไมถึงทิ้งช่วงบำรุงยาวนานถึงเจ็ดเดือนที่แม่ให้ข้อมูลครูก้อยมา ทำไมเราถึงทิ้งถึงเจ็ดเดือน
อ๋อ เพราะว่าตอนเราบำรุงยาวไปแล้ว สี่เดือน
ค่ะ
แล้วก็หาหมอหมอตรวจละเอียดปรากฏไปเจอเนื้องอกนิดนึงสองเซน
โอ้ เดี๋ยวนะ มาใหม่
ไปเจอเนื้องอกสองเซน
คืออายุ สี่สิบอะปัญหาแน่นอนคือไข่แก่แน่นอนแล้วแหละ นี่คือปัญหาหลักๆที่หนีไม่ได้
นะ
แต่ปรากฏพอไปตรวจเจอเนื้องอกมาสองจุด
ใช่
หนึ่งจุดห้า เซน
อ่า
ตำแหน่งไหนบ้างคะ
อยู่อยู่ข้างบนอยู่ข้างบนอันนึงอันนั้นไม่มีปัญหาแต่ที่มีปัญหาอยู่ในโพรง
อืม
หนึ่งอัน
เคลียร์ เคลียร์ออกก่อนไหมคะ หรือว่ายังไง
ก็เลยคิดว่าอันนั้นแหละเอาออกเอาออกก่อนหมอน่ารักหมอใช้กล้องใช้กล้องตัดออกก็พักอีกสองเดือนแล้วก็
อืม อืม อืม
นัดกระตุ้นไข่
โอเค เดี๋ยวครูก้อยสรุปนิดนึงนะคะ เพราะว่าสัญญาณมันไม่ค่อยดี อาจจะต้องพูดสรุปซ้ำ
จบเลย
คุณแม่เนี่ยจริงๆบำรุงมาสี่เดือนแล้ว แต่แรกตั้งใจว่าจะไปกระตุ้นไข่
นะ
จะเก็บไข่อะไรให้เรียบร้อยแล้ว ปรากฏพอไปตรวจเนี่ยเจอเป็นเนื้องอกหรือว่าเป็นติ่งเนื้อโพลิปอะ สองจุด อยู่บริเวณด้านนอกมดลูกหนึ่ง
ใช่
ไม่ขัดขวางการฝังตัว อยู่บริเวณในโพรงมดลูก ซึ่งมีผลต่อการขัดขวางการฝังตัวอีกหนึ่งตำแหน่ง
ค่ะ
ขนาดประมาณ หนึ่งจุดห้า เซน คุณหมอตัดสินใจสองกล้อง เคลียร์ ตัดออกให้ก่อน คราวนี้พอการเคลียร์มดลูกเนี่ยแน่นอนเวลาเราตัดอะไรออกไปเนี่ยมันก็จะเกิดแผลบริเวณมดลูก ก็อาจจะต้องทิ้งช่วงพักเพื่อให้มดลูกเนี่ยมันมีการฟื้นตัว ทำให้ผนังมดลูกเนี่ยมันเรียบ มันแข็งแรงขึ้น ซึ่งแม่ก็จะพักอีกประมาณ สาม เดือนรวมๆในการบำรุงก็ เจ็ดแปด เดือน
ใช่ใช่ถูกต้องถูกต้อง ช่วงช่วงช่วงที่เจอที่รู้อะไรอย่างเงี้ยก็ส่งไลน์ส่งไลน์ไปหาน้องแอดมิน
อืม
ว่าแบบว่าจะมีปัญหาไหมเพราะว่าคนพูดเยอะว่าถ้ามีเนื้องอกเนี่ยห้ามกินโปรตีนเยอะมันจะไปทำให้โตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
แล้วพอเสร็จเราก็โทรหาหมอที่ดูแลหมอก็บอกว่ามันไม่เกี่ยวนะคะอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยตัดสินใจว่าบำรุงยาวไปเลยเพราะเราซื้อซื้อสต็อกไว้เยอะแล้วไงซื้อโปรตีนซื้อนมมาเยอะแล้วเราก็กินต่อเนื่องยาวไปเลยเพราะว่าให้มันเป็นปกติอย่างเงี้ยก็เลยกินต่อเนื่องยาวยาวๆ
ค่ะ
แล้วก็มันมันมันก็ดีจริงๆแหละประจำเดือนก็มาเป๊ะเป๊ะจะหมอก็บอกว่าเข้ามาเข้ามาตรวจเลยพอไปตรวจปุ๊บโอเคทุกอย่างมีไข่มีไข่นะไข่โตไข่อะไรอย่างเงี้ยหมอก็บอกมาแล้วเราก็โอเคงั้นเริ่มสรุปก็คือก็ได้เริ่มตอนเดือนนี้
อืม อืม คราวนี้เราเราก็เก็บไข่ออกมาได้สามใบปฏิสนธิติดเป็นสองตัวอ่อน
ก็เลย แล้ว ก็กังวลอีก
แล้วก็เลี้ยง แล้วคุณแม่ยัง คุณก็ยังจำได้ คุณแม่ก็ทักมาถามในไลน์ว่าเคยมีไหม
ใช่
คนได้สองตัวอ่อนแล้วสำเร็จ ใช่ไหม แม่ แม่ทักมาว่าเคยมี่ไหม
ใช ใช่
เคสที่เขาได้สองตัวแล้วเขาสำเร็จ ครูก้อยบอกเลยว่าเยอะมาก
อยากรู้
<laughs> ส่งไปให้ดู ไม่ต้องกังวลถ้าไข่ที่เรามี
ใช่ แล้วก็แบบ ใช่
มันสมบูรณ์ ปริมาณไม่สำคัญ เราเอาคุณภาพ เราเอาคุณภาพทีละคนนี่แหละธรรมชาติมนุษย์ทีละคนถ้ามันสมบูรณ์จริงๆไข่ทองคำเลยไม่จำเป็นต้องมีหลายใบแต่ถ้าหลายใบมันก็ดีกว่านะอ่าแต่ถ้าเกิดว่ามันไม่หลายใบคุณก็ไม่ต้องกังวลเพราะว่าคนมีใบเดียว
ก็ ฮะ
แล้วติดในเพจมีเยอะมาก
อืม
ปรากฏคุณแม่เลี้ยงตัวอ่อนเป็นระยะ เดย์สี่
ใช่ค่ะแล้วก็มีอีกหนึ่งช็อตที่กังวลก็คือว่า เอ่อใส่ใส่รอบสดอ่ะ
อืม
มันมีเหรอมันจริงเหรอ
อืมอืม
แล้วเราก็ฟังครูก้อยมาตลอดว่าต้องระยะ นะต้องคัดโครโมโซมก่อนนะ
ค่ะ
ใส่แล้วถึงจะจะชัวร์อะไรอย่างนี้เราก็แบบ
ค่ะ
อะไรวะเอาไงดีแล้วก็คุยหมออยากอยากใส่ระยะบาสอยากคัดโครโมโซมก่อนไม่
อืม
เสียใจ
อืม
หมอก็เลยบอกว่าแต่สมควรแล้ว เพราะว่า มดลูกเธออะสวยมาก
<laughs>
หนาณวันที่เอาไข่ออกอ่ะหนาเก้ามิล
ว้า
แล้วก็มดลูกใส
ว
แล้วก็เรียงเราก็ถามอีกหมอเราเรามาเรียงสามชั้นไหมหมอบอกว่าเรียงจ้าเรียงจ้าเชื่อหม้ออะไรอย่างนี้เสร็จแล้ว
โอ ตามสูตรเลย
แต่แต่ในใจอ่ะ เอาไงดีเอาไงดีแฟนก็เลยบอกว่าตัวเองเพื่อความสบายใจ ไลน์ไปถามแอม
อืม
ใส่รอบสดได้มากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยพอพอพอครูก้อยส่งข้อมูลว่ามีใครที่ใส่รอบสดแล้วได้แล้ว
อืม
เอ้ยมีจริงด้วยเขาก็ใส่กันนะ เขาใส่กันแต่เราก็กลับไปหาหมอค่ะ ตามหมอเลย
เออ
ยังไงก็ได้ เพราะว่ามั่นใจว่าไข่สมบูรณ์มั่นใจว่า
อืม
ยังไงอ่ะเราเราต้องได้แน่นอน
อืม
เพราะเราเตรียมตัวมานานแบบ เราทุ่มเทอ่ะ
ค่ะ
เลยเออสมบูรณ์แล้ว
โอเคก็เลยใส่รอบสดเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็บอกแม่ๆนิดนึงนะ
จบด้วย
คือปกติเนี่ย เขานิยมใส่รอบฟรีซรอบฟรีซก็คือตัวอ่อนอะแช่แข็ง คุณแม่ได้มีเวลามาเตรียมผนังมดลูกให้พร้อมผนังมดลูกที่พร้อมก็คือหนาตัว
อ่า
แปดถึงสิบ มิล เรียงตัวสามชั้นเป็น triple line ใสเป็นวุ้น ปรากฏของคุณแม่เนี่ยมันเป็นอย่างนั้นแล้วอะ มันสวยตั้งแต่แรกตั้งแต่ยังไม่ทันเตรียมอะ
ใช่
ยังไม่ทันเตรียมใช้ยาใช้อะไรเลยมันสวยมาแล้วก็เหมือนที่แม่บอกโปรตีนแม่ไม่เคยขาดอะมันจะไม่ขึ้นสวยได้ยังไงหนาเก้ามิล หมอบอกว่าใสเลย แล้วเป็น triple line สามชั้นจ้าหมอบอกว่าสามชั้นนะจ๊ะ ควรใส่เลยเพราะว่ามันงามระดับนางฟ้าอยู่แล้วอ่าแต่ว่าโอเคเขานิยมใส่รอบ freeze ก็เหมือนที่อูก้อยบอกว่าเราได้มีเวลาเตรียมผนังมดลูกแต่แม่ คือเขาดีมาแล้วไงอาจจะไม่ต้องเตรียมมันสวยอยู่แล้วแล้วเคสคนใส่รอบสดประสบความสำเร็จมีไหมมีแต่ส่วนใหญ่เขานิยมใส่รอบ freeze กันเพราะมันมีโอกาสคัดโครโมโซมตัวอ่อนได้ของแม่คุณหมออาจจะพิจารณาเห็นว่ามันแค่สองตัว ยังไงก็อาจจะไม่ต้องคัดก็คุณก็ใส่ลุ้นไปเลยสองตัวอาจจะไม่ต้องเสียเงินเสียทองคัดสองผนังมันงามอยู่แล้ว ใส่ไปเลยเผื่อรอบหน้ามันจะไม่งามเท่านี้ <laughs> หมอก็ก็วิเคราะห์หน้างาน ตัดสินใจใส่นะคะ ตัดสินใจใส่
ใช่ค่ะคุณหมอคุณหมอเป็นผู้หญิงเหมือนกันแกก็เข้าใจแล้วก็แบบว่าเราก็แบบกลัวอะไรอย่างเงี้ยหลายอย่างคุณหมอบอกถึงเวลาก็ไปนอนรออย่างเดียว
แล้วเราหลัง หลังจากนั้นเราก็กลับมาดูแลตัวเองตามที่ครูก้อยแนะนำใช่ไหมคะ
ตามผูกไปทุกข้อระหว่างรถไปถึงลิฟต์นั่งเข็นจ้าเข้าลิฟต์ปุ๊บออกลิฟต์ปุ๊บนั่งรถเข็นจ้าถึงเตียงนอนจ้าแล้วแบบไม่แค่อาบน้ำอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันจบทำทุกอย่างให้ไวที่สุดแล้วก็กลับมานอน
คราวนี้หลังจากใส่ตัวอ่อนกี่วันคะแม่ถึงคุณแม่จะเทส
ใช่จากนั้นก็เลย ดูทีวีสิบห้าวันตามที่หมอบอก
รอสิบห้าวันเลยเหรอ
ใช่
สุดยอด
หมอบอกว่าสิบห้าวันมาเจอกัน
อืม
มาตรวจเลือดตรวจเลือดดู เอช ซี จี ทีเดียวเลยก็
อ๋อ ก็ไม่แอบเทสเลย
ก็เชื่อครูก้อยอีกที่ครูก้อยบอกว่าถ้าเทปุ๊บอะเดี๋ยวถ้าไม่ติดถ้าถ้ามันไม่เห็นขีดเราจะเฟล
อืม
แล้วมันก็จะนอยจนมันอาจจะเสียใจล่วงหน้าอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
ก็เลยแอนก็แบบว่าสิบห้าวันเจอหมอทีเดียวเจอคุณหมอคุณหมอถามว่าไปตรวจฉี่มาปะเนี่ยบอกไม่ตรวจรอคุณหมอคนเดียวได้
ผลก็คือ ค่ะ
เอช ซี จี สองร้อยเก้าสิบห้า
ก็เพราะว่ามันหน่วงมา
เกือบสามร้อย
มันหน่วงมา สิบห้าวัน เอช ซี จี มันก็จะขึ้นเยอะหน่อย ตอนนั้นความรู้สึกเราเป็นยังไงคะแม่ที่เรา โอ้โหเอชซี
ก็ท่องก็จำไว้
จีขึ้น สองร้อย กว่า
พูดไม่ได้ร้องไห้อย่างเดียว
<laughs>
น้ำตาไหลให้แฟนพูดแล้วก็ให้ให้ให้แฟนคุยกับหมอแล้วก็นั่งตาไหลคือดีใจ
ตอนนั้นเรา เราเรา
ใจ
เราคิดไหมคะว่า
จะพูดตอนนี้ก็จะร้อง
เราคิดไหมคะว่า เฮ้ย ครั้งนี้ที่มันสำเร็จ เพราะว่าเรา เราจริงจังนะ เรามีวินัยนะ เราตั้งใจนะ
ใช่
เราเชื่อมั่นตรงนี้ไหมคะ
อ๋อก็คิดว่าทำเต็มที่ถ้าถ้าไม่ได้ก็ทำแล้วดีแล้วไม่ไม่มีตรงไหนที่เราไม่เต็มที่ที่คิดไว้ก็ทำเต็มที่รับผลทุกอย่างคุยกับแฟนว่าเออเอาเต็มที่ให้สุดไปเลยจะได้ไม่ต้องแบบว่าเฮ้ยทำไมฉันไม่ทำมีทำไมคุยถ้าทำทำไมไม่ทำตามครูก้อยทุกข้อล่ะเออถ้าทำตามทุกข้อแล้วมันไม่ได้ก็เออแล้วแล้วแต่
อืม อืม
ก็มั่นใจ
เหมือนคุณว่าบอกแล้วว่าบางทีถ้าเรายังไม่สุดอ่ะ
ค่ะ
เราจะมีอะไรค้างคาใจเลยค่ะว่า เอ้ย เราขาดข้อนี้ไหม เราบกพร่องข้อนั้นหรือเปล่า มันจึงเหตุทำเป็นเหตุให้เราไม่ติด แต่ถ้าเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ กับทุกจุดนะ ถึงแม้ว่ามันไม่ติดเราจะไม่เสียใจเลย เพราะว่าเรา เราเต็มที่แล้ว แต่ส่วนใหญ่เขาก็เลยบอกว่าความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น
ใช่ ใช่
ถ้าเราอดทนเราตั้งใจยังไงวันหนึ่งเราก็ต้องสำเร็จ
ใช่
ครูก็อยากให้แม่เป็นกำลังใจให้กับแม่ๆท่านอื่นนะคะ
ใช่
ที่เลขสี่ แล้วเริ่มท้อเหมือนกับที่แม่ท้อตอนแรกอะ
อ๋อ
บางคนก็พับแผนไปแล้วนะ
อ่าฮะ
อืม อยู่สองคนละตายาย
อ่าฮะ
เป็นกำลังใจหน่อยค่ะ
เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะที่แบบว่าอยากมีลูกแล้วก็อ่าพยายามหลายหลายครั้งแล้วไม่ได้อยากให้ อยากให้ลองสู้สู้แบบสู้ให้สุดนะ คือคือกุ้งเชื่อว่าหลายหลายคนคือ มีอีโก้สูงมีอะไรสูงอย่างเงี้ยคือแบบว่าไม่เชื่อใครอะไรอย่างเงี้ยแต่อยากให้แม่แม่พ่อพ่อทั้งแม่ทั้งพ่อแหละเพราะว่าสองคนเนี้ยต้องต้องจับมือกันไปพร้อมกันเนาะต้องช่วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อยากให้เขาอะสู้แล้วก็ทำตามทุกอย่างนะ ทำจริงจังแบบว่าแบบ กินยังไงใช้ชีวิตยังไงปรับเปลี่ยนชีวิตยังไงทำไปเลยเต็มที่เอาไปเลยหนึ่งปีเต็ม ถ้าไม่สำเร็จอะ ไม่เสียใจแต่ถ้าคุณทำแบบ รับรองว่าร้อยเปอร์เซ็นต์อะติดรับรองว่าสมหวังแน่ อยากให้ทุกคนอะสู้เออสู้นะคะถ้ายังอยากนะเอาเอาจริงๆอะตอนเนี้ยแนะนำเพื่อน เพื่อนที่อยากมีเนี่ย ไปทำไปดู YouTube ครูก้อยไปดูเพจครูก้อยทำทุกอย่าง ตามครูก้อยแล้วก็สมหวังแล้วด้วย
โอ้ยดีใจ
หนึ่งคน ตอนเนี้ย
เชื่อแม่แม่เชื่อไหมคะว่าจริงๆเวลาครูก้อยสัมภาษณ์สักวันฉันจะเป็นแม่อะ
ใช่
ประมาณ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะเป็นเคสที่เพื่อนบอกมา คือเพื่อนอะสำเร็จแล้วก็บอกมาเกือบทุกเคสเลยที่ก้อยสัมภาษณ์เพื่อนก็สำเร็จเพื่อนบอกมาเออลองมาติดตามสิแล้วก็ลองบำรุงตามสิแล้วก็เพื่อนก็ท้องด้วยแล้วมันเหมือนเป็นการแบบ เป็นการแบ่งปันแล้วก็ทำให้มีความสุขเป็นทอดๆอะตรงจุดนี้เวลาเวลาแม่แนะนำเพื่อนแล้วเพื่อนเขาเขาท้องแม่มีความสุขไหม
นะ รู้สึกดีอิน
เนอะ
แต่ช่วงแรกเราก็จะบอกว่าเธอไม่เชื่อฉันนะเธอไปดูเพจครูก้อยเพราะว่าฉันไม่ใช่ครูฉันสอนไม่เป็นแต่ว่าไปดูครูก้อยแต่ว่าเขาบอกเลยมีเหตุมีผล อะไรคือเหตุอะไรคือผลแล้วผลลัพธ์มันดีก็เลยบอกเพื่อนไปอย่างนี้แล้วเพื่อนก็แบบว่า เออ ก็หลายคนที่เชื่อแล้วก็ไปดูแล้วก็ทำตาม กุ้งว่าแค่กุ้งบอกเพื่อนอะแล้วเพื่อนทำตามอะ ก็ถือว่าเป็นกำลังใจจะสำเร็จแค่ไม่กี่คนก็มันก็เป็นผลดีกับเรา
อืม
ก็ขอบคุณค่ะ
อ๋อ
ขอบคุณจริงๆ
มันตื้นตัน
ขอบคุณค่ะ
จะร้องไห้ตาม
มันอธิบายไม่ถูกอ่ะขอบคุณแบบทำเพจนี้ไปนานๆนะ
<laughs>
ทำต่อๆไปเลยทำจนแบบ สืบทอดอ่ะให้ลูกสาวให้ให้ทายาทอย่างเงี้ยทำต่อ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 กันไปเลย ก็ขอบคุณครูก้อยอีกทีหนึ่งนะคะ อยู่คู่มนุษย์เราไปนานๆอยู่แบบว่า อยู่อยู่ตลอด อืมไม่ไม่ไม่ใช่แค่คนในประเทศไทยนะก็คือคนทั่วโลกอะ อยู่เป็นนิรันดร์อะ
โอ้
สิ่งที่ดี อืม
โอ้ยจะร้องไห้
คือมันมันมีเพจความรู้เยอะมากแต่ว่าหลายเพจเขาจะไปโฟกัสเรื่องขายของเรื่องธุรกิจ แต่พอพอมาเพจครูก้อยคือแบบว่า เหมือนพี่น้องคุยกันแล้วมันแบบ มันเป็นเพจที่แบบไม่ได้เน้นขายของ ชอบมากแล้วแบบว่า ที่ความรู้แบบ มัน มันเข้าถึงได้ง่ายแล้วเข้าใจง่ายค่ะเพราะว่าครูก้อยศึกษามาให้หมดแล้ว
ค่ะครูก้อยก็ขอให้แม่กุ้ง
ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วอะ
นะ คลอดน้อง อย่างปลอดภัยทุกอย่างราบรื่นขอให้น้องผู้ชายที่อยู่ในท้องแข็งแรงสมบูรณ์ครูก้อยรอชมอยู่ รอชมน้องคลอดออกมารอชมน้องตัวแดงๆแล้วเราคงจะได้อัปเดตกันไปเรื่อยๆเราจะไม่หายกันไป
ค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวเอามา เดี๋ยวเอา
จะดูลูกของแม่กุ้งไปเรื่อยๆเลย
จะเอามาอวดอืม
นะนะคะเยี่ยมเลยครูก้อยจะส่งอนุญาตส่งน้ำหัวปลีหนึ่งลังให้แม่กุ้งบำรุงครรภ์นะคะตอนนี้ต้องเริ่มบำรุงน้ำนมแล้วนะ
ค่ะ
เดี๋ยวเวลาคลอดน้องจะได้น้ำนมมาเลย แต่ว่าดูตอนนี้คุณแม่ก็แข็งแรงสมบูรณ์มากไม่อ้วนเลยไม่บวมเลย
ได้
เนี่ยจะเจ็ดเดือนแล้วคุณแม่ดูแลบำรุงมาดีโอเควันนี้ขอบคุณแม่กุ้งมากๆค่ะวันนี้สละเวลานะท้องแก่ด้วยนะคะมานั่งให้สัมภาษณ์แล้วก็หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์สำหรับแม่ๆแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับแม่ๆอีกหลายท่านที่ได้ดูรายการสักวันฉันจะเป็นแม่คลิปนี้ขอบคุณแม่กุ้งมากๆค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายแม่กุ้งเดี๋ยวเราอัปเดตรอดูน้อง
อ่ะเดี๋ยวส่งให้ดูขอบคุณนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะโอเค <laughs> mini heart
อย่าท้อแค่อยากให้เธอเริ่มใหม่ เมื่อสุดท้ายผลลัพธ์นั้นช่างคุ้มค่า ได้เห็น อีกหนึ่งสายตา หนึ่งชีวิตเจ้ามาเป็นดังสายใย เข้ามาเติมเต็ม ในหัวใจ ฝันอันยิ่งใหญ่ คือความสวยงามคือความรักแท้ สักวัน ฉันจะเป็นแม่